สวัสดีครับ วันนี้ใกล้จะค่ำแล้วใกล้ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ ทำคอนโดแมว เก็บจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไปอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องแมวจะได้มาได้อยู่บ้านใหม่แล้วนะครับ ช่องนี้ก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องสำหรับเก็บอาหารแล้วก็ช่องแมวอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เวลาแมวตัวที่ดุหรือว่าตัวที่มันซนก็เราก็คัดแยกออกมาไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มีช่างมาช่วยอีกคนนะครับ คนเดิมนะครับ หนุ่มรูปหล่อเหมือนเดิม ตัวใหญ่อ้วนครับ หนุ่มรูปหล่อ อยากได้เมียแต่ไม่มีใครเอาครับ <laughs> ทำตะแกรงเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีตะแกรงแวดล้อมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในจะทำเป็นชั้นเป็นชั้นให้น้องเหมียวเขาได้นอนนะครับ ให้เขาได้อยู่ดีนะครับ ไม่มีอะไรมาใกล้ ข้างๆก็ใส่ตะข่าย ตะข่ายกันงูไว้นะครับ คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณ fp ทุกคนที่ได้ติดตามนะครับ และให้กำลังใจได้ดีด้วยมาตลอดนะครับ สงสารแมวจรนะครับ ที่เขาอยู่ป่าตามป่าตามถนนตามไร่ตามสวน อดอดอยากอยากไม่มีใครดูแลนะครับ เราก็เอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ ให้อาหารให้อะไรเขาคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เราพาไปดูเด็กๆที่บ้านก่อนนะครับ ไปเที่ยวกันไหนบ้างไม่รู้ ตัวแรกที่เจอก็ไม่ลอยไม่ลอยครับ มาพ่อครับ มาพ่อลูกครับ ติดตามมาใครเนี่ย ยูริ น้องยูริทำอะไรครับ น้องยูริทำอะไรครับ ยูริเป็นตัวผู้หำโตแล้วจับทำหมันแล้วนี่ทำอะไรลูก เลยครับเลยไปไหนครับ เลยไปเยี่ยมบ้านใหม่เลยครับ อ้อนแล้วครับ อยากจะให้พ่ออุ้มหรือ อยากให้พ่ออุ้มเลยครับ ก้อนเงิน ก้อนเงินก็มาด้วยนะครับ สวัสดีครับก้อนเงินสวัสดีครับ โอ้เก่งมากลูก แล้วใครเนี่ยชับทวีโอ้ชับทวีอยู่ที่ไหนมาลูก ไปนอนเล่นที่ไหนมาครับ อย่าดื้อนะลูกเด้อระวังนะดูแลตัวเองนะลูกเด้อ เดินไปไหนไม่ลอยก็ตามเรื่อยๆเลยอ้อนเลย เดินตามหาขนุน ปกติขนุนจะอยู่หลังบ้านนะครับ เอาอะไรลูกก้อนเงิน ปกติขนุนจะมาเล่นอยู่แถวนี้วันนี้ไม่มีนะครับไม่รู้ไปเล่น ไม่รู้ว่าเขาไปเล่นที่ไหนนะครับ ตรงนี้หลังบ้านก็เป็นบ่อปลาแล้วครับ น้องแมว น้องเหมียวเหมียวลงไปไม่ได้ครับ เห็นปลาอยากลงไปเอาก็ลงไปไม่ได้นะครับ ขนุนขนุนไปไหนเร็ว ขนุนมาพ่อเร็ว เดินตามหาสยามมาหลังที่บ้านอีกหลังหนึ่งบ้าน ติดกันนะครับ ที่หลังบ้านก็มีปลูกผักกาดกวางตุ้ง ออกดอกแล้วครับ กินมาตลอด ไม่ได้ใส่สารพิษอะไรเลยรดน้ำหวานแล้วก็รดน้ำตั้งแต่เขาออกมาก็ถอนกินเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะโตออกดอกแล้ว กินเขามาตั้งแต่ ต้นเล็กๆแล้วครับ หวานไว้กินนะครับ มีสองรุ่น รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก ตรงนี้ก็ รุ่นเล็กนะครับ หวานตามคัน ขยันหวานก็ได้กินนะครับ ปลอดสารพิษ เราปลูกเองกินเองครับ ซื้อเขาก็ ไม่ค่อยวางใจนะวางใจเท่าไหร่นะครับ บางครั้งเขาอาจจะฉีดยา เขาบอกเราว่าไม่ฉีดไม่ฉีด ไม่ไม่อย่างนั้นเราปลูกกินเองนะครับ จากแปลงผักตรงนั้นมาก็เป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลานี่บ่อปลาขนาดใหญ่นะครับ ปลาเยอะแยะเพียบเลยนะครับ ยังไม่มีอาหารให้เขาวันนี้ อาหารหมดไปแล้ว เขากินเก่งครับ ปลาให้เท่าไหร่ก็กินหมด มีกระต๊อบ นั่งชมวิวเล่นนะครับ มีบ้านตรงนี้หนึ่งหลัง บ้านหลังนี้มีคนเช่าอยู่นะครับ บ้านหลังนี้เขาเช่าไว้เป็นปีแล้วครับ บางครั้งก็มาอยู่บ้าง บางครั้งก็ไม่มาครับ บางครั้งก็นานๆมาทีนะครับ ต้นดอกไม้ต้นนี้เรียกว่าต้นดอกอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รดน้ำ ไม่ใส่ให้ปุ๋ยก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาข้างบ้านตรงนี้ก็มีต้นพริกนะครับ พริกปลูกไว้กินเองนะครับ ตอนนี้เริ่มแก่แล้วไม่ได้รดน้ำเขาหลายวันแล้วครับ แต่ใบมันสำปะหลังนี่เอาให้ปลากินนะครับ ให้แทนอาหารได้ปลาที่กินพืชนะครับ นี้เขาเรียกว่าต้นเสาวรสญี่ปุ่นนะครับ แต่ยังไม่เห็นลูกนะครับ ซื้อมาปลูกต้นละสองร้อยปลูกไว้ต้นหนึ่ง แต่ยังไม่เห็นผลมาเลยครับ ยังไม่เห็นดอกออกมาเลยครับ ขอบคุณ fp ทุกคนที่ได้ติดตามนะครับ ใครได้กดเจอคลิปนี้ก็ช่อง YouTube ของสายัญหน้างาม ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดรับชมเพื่อจะได้เอาเงินปัจจัยตรงนี้ไปซื้ออาหารให้น้องแมวนะครับ ให้อาหารแมวให้อาหารปลา ก็ขอขอบคุณ fp ทุกคนที่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณ fp ที่รักแมวทุกคนนะครับ ขอให้ fp ที่รักแมวทุกคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ